สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สี่สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี และ ห้าร้อย ซีซี ล่าสุด นิตยสารยังแมชชีน สื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของ Honda ในการประกาศจัดตั้งบริษัทใหม่ นั่นก็คือ บริษัท Honda Motorcycle เซี่ยงไฮ้จำกัด จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ก่อนหน้านี้มันคือแผนกหนึ่งของบริษัท Honda Motorcycle China Investment จำกัด ปัจจุบันแยกออกมาเพื่อความเป็นอิสระ เพิ่มความคล่องตัวในการบริหารงาน เพิ่มความรวดเร็วในการวางแผนกลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศจีนที่มีความรวดเร็วมากขึ้น โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารถมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบไว้ขี่เที่ยวเล่นเป็นงานอดิเรก ได้รับความนิยมมากขึ้นในประเทศจีน ดังนั้น Honda จึงได้มีการแยกบริษัทออกมา เพื่อวางแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในคลาสกลาง ระหว่าง สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ซีซี ขึ้นไป โดยจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีการออกแบบใหม่ทั้งหมด ผลิตในประเทศจีน โดยรุ่นที่มีจำหน่ายในเมืองจีนนั้นจะเป็นขนาด ห้าร้อย ซีซี ส่วนรุ่นที่ส่งกลับไปขายญี่ปุ่นจะมีขนาด สี่ร้อย ซีซี ซึ่งทางนิตยสารยังแมชชีนมีการระบุว่า Honda จะทำการพัฒนา ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ เวอร์ชั่นใหม่ ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ในแบบ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี โดย Honda จะมีการนำสไตล์ดั้งเดิมก็คือไฟหน้าทรงกลม กลับมาเพื่อสืบทอด ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ รุ่นก่อนหน้าที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มาจนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง รวมเวลา สามสิบ ปีพอดีครับ จากกระแสเรียกร้องของแฟนคลับ Honda ในญี่ปุ่น อยากให้ Honda นำเจ้า ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ และ ซี บี สี่ร้อย Super Bodor กลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคราวนี้มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ Honda นั้นจะไปลงทุนผลิตที่เมืองจีน ขายในเมืองจีน และส่งกลับไปญี่ปุ่น โดยยังแมชชีนได้มีการสร้างภาพ render หรือว่าภาพ ซี จี รุ่น ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ ซี บี สี่ร้อย Super Bodor และ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ โดยภาพแรกนี้มันคือ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ กับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง บล็อกพื้นฐานของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ที่มีการผลิตในเมืองไทย ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่ามันอาจจะถูกปรับลดปริมาตรลงไป อยู่ที่ สี่ร้อย และ ห้าร้อย ซีซี ก็เป็นได้ สังเกตดูก็จะเห็นว่า โครงสร้างตัวถัง ระบบกันสะเทือนหน้า upside down และโช้คอัพหลังเดี่ยว ก็เป็นของรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ หรือ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ย้ำนะครับว่านี่คือภาพ ซี จี หรือว่าภาพคอมพิวเตอร์กราฟิก ที่ทางสื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการคาดหมายเอาไว้ มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ครับ ดูไว้เป็นแนวทางว่า ถ้า Honda จะกลับมาผลิต ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ ซี บี สี่ร้อย Super Bodor และ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ในราคาที่ย่อมเยาไม่แพงจนเกินไป อาศัยฐานการผลิตจากประเทศจีน ซึ่งยังแมชชีนมีความเชื่อมั่นครับว่ามีความเป็นไปได้อย่างสูง มาถึงตรงนี้ก็อยากบอกแฟนคลับของ Honda ที่มีความสนใจ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ ยังพอมีโอกาสครับที่เราจะได้เห็น มันกลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกครั้ง โดยที่เมืองจีนจะเป็นสเปค ซี บี ห้าร้อย Super โฟร์ และ ซี บี ห้าร้อย Super Bodor รวมถึง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ก็ไม่แน่ครับว่า วันหนึ่ง Honda เมืองไทยของเราอาจจะมีการพิจารณานำเข้าเจ้า ซี บี สี่ร้อย หรือ ซี บี ห้าร้อย Super โฟร์ ก็เป็นได้ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน